ลู่ต่อมาล่องใต้ไปนครศรีธรรมราช ทุกเช้าบริเวณริมถนนพัฒนาการคูขวางตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จะเห็นรถมอเตอร์ไซค์เวสป้าคันนี้วิ่งขึ้นมาจอดที่นี่ทุกเช้าครับ พอจอดรถก็เปิดแผ่นไม้ด้านข้าง2แผ่น จากนั้นก็ติดป้ายหน้าร้านขายหมูปิ้งนายพริก จากนั้นก็เสร็จแล้วครับ ขายหมูปิ้งได้เลย
ชื่อพริกเลยครับ
คุณคณาทิพย์ดำศรีหรือพี่พริกเจ้าของร้านเล่าว่าก่อนหน้านี้ใช้รถเข็นขาย ส่วนเวสป้าคันนี้เอาไว้เที่ยว ต่อมาคิดว่าหากเอาเวสป้ามาตกแต่งเป็นร้านขายหมูปิ้งน่าจะสะดวกกว่า จึงไปซื้ออุปกรณ์มาตกแต่ง ลงมือทำเองทุกอย่าง ปรากฏว่าสะดวกมาก สามารถตระเวนขายตามที่ต่างๆได้อย่างสะดวก
เมื่อก่อนรถเป็นรถแต่งรถกี่เที่ยวครับ <laughs> แล้วผมว่าทำงานดีกว่ากี่เที่ยวมันเยอะแล้วเพราะว่ารถมันคล่องตัวดีนะมองไปมองมาก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลย บุกมามาขายหมูปิ้งดีกว่าเนี่ย
หมูปิ้งพี่พริกหมักเองทุกขั้นตอน เป็นสูตรของตัวเอง เนื้อนุ่มมันน้อย มีกลิ่นเครื่องเทศ เน้นรสเผ็ดพริกไทยดำ รสเค็มนิดๆหวานเบาๆ ขายไม้ละ10 บาท ขายตั้งแต่ 6:30 ถึง 9 โมงก็หมดแล้ว ค้าขายแบบกลัวรวยครับ ทำงานวันละ3 ชั่วโมงเลิก นอกลู่ต่อมาไปสิงห์บุรี